เอาละจ้า ปอเปี๊ยะเฮาพี่น้อง บ่ต้องอิหยังยุ่งยากค่ะ เห็นบ่ บัดยามจะกินก็เอาออกมาอุ่นใส่แบบนี้พี่น้องค่ะ น้ำมันเขามีอยู่ในโตอยู่แล้ว ตอนที่อีนางทอด ทอดก่อนที่จะเอาแช่ฟรีซเนาะค่ะเนาะ เขามีน้ำมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบ่ต้องอันนี้อีก ไปกินกันจ้าพี่น้อง ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ ชิ้นใหญ่ๆ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันอังคารเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อีนางถ่ายวันอังคารเนาะค่ะ อีนางก็หยุดเรียนแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ บ่มีงานมื้อนี้เนาะค่ะ อีนางหยุดงานสองมื้อ ก็คือวันอังคารกับวันพุธ ส่วนวันอังคารโรงเรียนยังบ่ทันปิด หน้าร้อนเป็นหยังคือบ่ได้ไปโรงเรียน ก็คือวันอังคารพอหลังจากที่เขาสอบกันเสร็จ โรงเรียนสอบกันเสร็จ อีกมื้อหนึ่งมาครูเขาจะประชุม ประชุมครูนั่นแหละพี่น้อง เพื่อที่จะวางแผนในการเรียนการสอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ นักเรียนก็เลยต้องหยุดเนาะค่ะ หยุดวันอังคารแล้วก็วันพุธไปเรียนแค่ 3 ชั่วโมง เพราะว่าทุกวันพุธเรียน 3 ชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ว่าอีนางบ่ได้ไปเนาะค่ะ อีนางสิไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ วันพุธ ส่วนอันนี้อีนางปวดแขนนี่บ่แม่นอีหยังเด้อพี่น้อง อีนางเฮ็ดงาน เฮ็ดงานทำความสะอาดโรงแรมนั่นแหละ บ่ได้เกิดอุบัติเหตุอีหยังพี่น้องค่ะ แต่ว่าในขณะที่อีนางล้างห้องน้ำน่ะ อีนางจะใส่น้ำยา ฉีดน้ำยาล้างส้วมไว้ก่อนแม่นบ่ แล้วพอปูที่นอนปูหยังเสร็จแล้ว อีนางก็จะไปล้างห้องน้ำ แล้วอีนางเป็นคนที่เวลาล้างห้องน้ำ อีนางกระแทก กระแทก ขัด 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 แล้วมื้อหนึ่งอะล้าง 20 กว่าห้องพี่น้อง ห้องน้ำ อีนางเฮ็ดงานสามมื้อเนาะค่ะ สามมื้อก็มื้อละ 20 กว่าห้อง <laughs> ดูวินฮะ มื้อละ 20 กว่าห้องพี่น้อง ก็เลยปวด ปวดตั้งแต่นี้มาก็เลยทายาหม่อง ทายาหม่องแล้วก็เอาผ้าก๊อซพันเอาไว้เนาะค่ะเนาะ มันซอยได้เด้ผ้าก๊อซเนี่ย เวลาอีนางปวดคงปวดขา อีนางก็พันไว้นี่แหละ ค้างคืน เช้ามาก็หาย พี่น้องบ่ต้องกินยา ทายาหม่องหรือทายานวดแล้วก็เอาเนี่ยพัน หายค่ะ อีนางจะกินปอเปี๊ยะกับครีมเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ อีนางบ่มีน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปอเปี๊ยะ เห็นบ่ กรอบๆเลย ปอเปี๊ยะที่อีนางเฮ็ด สูตรของอีนางนั่นแหละค่ะ อีนางเฮ็ดแล้วก็ทอดประมาณสัก 50-40% เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้ พอเวลาจะกินหรือว่าเอาไปขายให้ลูกค้าก็บอกลูกค้าว่า เธอเอามาใส่แค่อัน บอกลูกค้าว่าสเต็กใน ในเตาอบก็ได้ หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันอย่างอีนางก็ได้ ใช้ไฟ 200 เนาะค่ะ คันว่าเป็นเตาอบใหญ่ๆ ใช้ไฟ 200 <coughs> ประมาณ 20 นาที แต่คันว่าเป็นอันหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย ไฟมันจะแฮงกว่า ใช้ไฟ 200 คือกัน แต่ว่าความร้อนมันจะแฮงกว่า เพราะว่ามันเป็นเตาน้อยๆ เนาะ <coughs> นั่นล่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีพี่น้อง เดี๋ยวมาชิมกัน ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะ บ่อมน้ำมันเลยพี่น้อง บ่มีน้ำมันเลย ครีมเปรี้ยว แห้ง บ่อมน้ำมัน รับรอง รับประกัน อร่อยมาก อากาศดีมากเลยมื้อนี้ นั่งนอนเปิดพัดลม นอนสบายมากเลย <laughs> ข้าวเช้าแล้วเนี่ย บ่ฮู้จะกินหยังพี่น้อง เบื่อๆ ฮ้อน แห้งบ่พี่น้อง ไผเฮ็ดขายก็เอาสูตรอีนางไปเฮ็ดขายเลยเด้อ อีนางยังบ่ทันฮู้ผลสอบดอกค่ะว่าได้คะแนนเท่าใด เบิ่งไส้เถอะ อันนี้นางใส่อันปอเปี๊ยะขนาด แป้งปอเปี๊ยะขนาด 30 ชิ้น แผ่นใหญ่ ครีมเปรี้ยวกับปอเปี๊ยะเนี่ย เข้ากันอยู่พี่น้อง เริ่มไหม มีผู้ใดเป็นคืออีนางเรื่องแบบว่า ใช้งานมือหนักๆ นะ เฮ็ดงานก็แล้วแต่ เฮ็ดงานหยังก็แล้วแต่ ใช้งานมือหนักนะ แล้วมันจะเกิดความชาเด้อ ชานิ้ว ชานิ้ว ชามือ อีนางเนี่ยเป็นบ่อย คันว่าใช้มือหนักอะ ปีที่แล้วก็เป็น ปีที่แล้วทำความสะอาดแคมปิ้ง ล้างห้องน้ำ อีนางบ่รู้ดอกว่าคนอื่นเฮ็ดงานล้างห้องน้ำกันแบบไหน แต่อีนางนี่ล้างแบบใช้แปรง คือพี่น้องนึกก็บ่ โอ๊ย กินอยู่ก็มาเว้า <laughs> คือพี่น้องนึกออกบ่ว่า ในส้วม ในโถส้วมนะ บางทีคันว่า สมมุติว่าห้องน้ำนี่บ่ค่อยมีคนใช้ บ่ได้มีคนเข้าไปใช้เลยประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วมันเป็นคราบน้ำที่ติดกับโถส้วมนะพี่น้อง มันบ่แม่นคราบสกปรกเด้ แต่ว่ามันเป็นคราบน้ำนะ นึกออกบ่ คราบน้ำนี่ล้างขัดออกยากมากเลยเด้ ต้องใส่น้ำยาฉีดทิ้งเอาไว้ น้ำยากัดสนิมนะ แล้วเวลาเฮาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำหรือว่าน้ำยากัดสนิมนี่ พี่น้องปิดปากปิดจมูกให้ดีนะ เพราะว่ามันจะเข้า กลิ่นมันแฮง แล้วก็ใส่ถุงมือพร้อม มันจะกัดมือเฮาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็ระวังให้ดีกับดวงตา ระวังให้ดี
Ellers så ser han så bra ut. Men det er Johnsen sin, og han
คือนางเป็นคนที่เฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานเต็มที่ เฮ็ดงานจะพยายามบ่ให้หัวหน้าหรือว่าหมู่ร่วมงานหรือว่าลูกค้ามาว่าเอาตามหลัง มันเป็นตาอายอีหลีเด้อ นางเฮ็ดงานน้อยครั้งที่จะมักง่าย นอกจากว่าเหนื่อยอีหลี เหนื่อยอีหลี ล้าอีหลีถึงจะมักง่ายเนาะค่ะเนาะ
Nei, jeg bare tenkte jeg skulle høre hva du sa. Om det var verdt noe. Ja, da er det ikke mye vits. Men han sjøl har jo tenkt å selge den der Toyotaen sin og ta en gammel Volvo i plassen. En litt større type igjen. Jeg vet ikke om du har sett den som står nede på stativet hans her nede. Hva?
ฮ้อน
Nei, automatisk. Skal du ut på noe i dag, da?
อันนี้น้ำ <coughs> อันนี้น้ำจากก๊อกเลยนะ ช่วงนี้พอใสขึ้นมาหน่อยพี่น้อง ฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว พอใสขึ้นมาหน่อย เนี่ย เห็นบ่ <coughs> น้ำจากก๊อกบ้านไอ้นางมันจะบ่ใสคือน้ำประปาทั่วไป ที่เหมือนน้ำกินทั่วไป เพราะว่าน้ำเป็นน้ำเจาะใช้เอง น้ำมาจากเทิงเขา น้ำมาจากทะเลสาบ แต่ว่ามันเป็นน้ำสะอาดที่สามารถกินและบริโภคได้ บ่แม่นแค่บ้านอีนางหลังเดียวที่ว่าใช้น้ำแบบนี้ กินน้ำแบบนี้ ส่วนมากแล้วบ้านที่อยู่นอกเมือง หรือว่าอยู่ตามบ้านนอก เหมือนอีนางอยู่เทิงป่าเทิงเขา เหมือนอีนางเนี่ย จะใช้น้ำแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำประปาไปบ่ถึง ใช้น้ำแบบนี้ บ่ต้องจ่ายค่าน้ำ ฟรีเนาะค่ะ บ่ต้องจ่ายค่าน้ำเนาะค่ะ แต่ว่าทุกหลัง ทุกหลังที่เจาะน้ำใช้เองจะต้องมีแท็งก์น้ำนะพี่น้อง มีถังน้ำเก็บน้ำแบบนี้เนาะค่ะ Vil du teste? สามชิ้นก็อิ่มพี่น้อง เอาชิ้นหนึ่ง เห็นปะ บ่อมน้ำมันเลย ตอนทอดนะ ตอนทอดมันอมน้ำมันอยู่เด้ แต่ว่าอีนางทอดแค่ 50% พอแบบว่าให้แป้งมันเหลืองจักหน่อยพี่น้อง มันตอนทอดอมน้ำมัน แต่พอเราเอาเข้าช่องฟรีซ เอาออกมาใส่เตาอบ ระหว่างที่เตาอบมันเฮ็ดงานเนี่ย น้ำมันที่อยู่ข้างในมันจะออกมา อร่อย แห้ง พอแล้ว เดี๋ยวนี้เก็บไว้กินต่อ <laughs> ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ